ไหว้ดวนตาครับพี่น้องนี่
เย่คลังคลัง เย่เตะ
ชมไม่เบิ่งครับ มีแค่นี้นะครับ
เย่อูอู
เฮ้ยลวดเต้า
ขนม ข้าวต้มยังไม่มีเลยมียังมีครบแล้ว นี่ข้าวต้มครับกล้วย
เติม
ไหว้ครับ ดูอาจารย์ครับ <laughs> ชัดหรือเปล่าไม่รู้ จากเขมรนะครับพี่น้องภาคสดๆ
ข้างเจงเนาะนมตอม เออเย็นโดยปะใดเนี่ย
ลุยเพิ่งลุยกลาง
เปิดยังอ่ะ
เป็นรักประเปิด
เบียร์ก็ไม่ได้ซื้อ
นี่
เองไปซื้อ
ฮะ
ต่อโอ้ยเขาเบียเต้
จะซื้อกินออติ
เพื่อเบียร์ดิ
ดูเนื้อตา
แต่ยายกินเหล้าขาววันนี้
เปิดทางบายเออเต้า
เบียร์ลืมซื้อเลยครับ น้ำส้มสองขวดเหล้าขาวขวดหนึ่ง ธูปเทียน น้ำต้ม
อันใหญ่แต่กระเซิบลือเอ๊ะ
องุ่น
ยืนใหญ่เซิร์ฟ
ก็ลือดิไม่แรงเนี่ยไม่นี่ ไม่นี่แรงนู่นเพลงนู่นมาด้วยนะ
เออ แต่งานบัดเพลงสัมผัสอยู่แต่ว่า
ตาตรา
แค่นี้แหละครับ
บัดผักอยู่
ไหว
อืม อ่ะตราเออตั้งนะโมเตอ
เออ สาวตัวตัวมาสัมพุทธานุสาวตัวตัวมาสัมพุทธานุสาวตัวตัวมาสัมพุทธาทำไมเอาใหญ่ตาเอ้ยไงไงบินก็โม
เออไงเบนเนื้อไงแน่นี่
โมโหโมภาษาโมโคโมเจ้า
โยมมันบ้านเซนนี่ปฏิเตเนอตาใหญ่นี่
เปิดทูบโอยนี่ฮะ ไปไหมวะ
นั่นแหละเอาไปไป
ไปด่านบายเวียกระตวนเจ้าเหย
ต้นนี่
เลี้ยงได้เลี้ยงจึงโหบหมกซาเนอกระตัว
ใบกระเดาหนู
โมภาษา
ยายเบื่อยายนิวตาจันยายคลิมตามิน
ลูกเมีย
ภาคเขมรนะครับพี่น้อง
ตั้งอ้อเออกันเออกอยนี่โมโหหมกซาเนอนี่ตังยาย
เป็นตามันเฮาเนื้อตายายนายนายกโม
ทางสุรินทร์ครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษ
เจี้ยยายจอยนี่ก็ยิงก็ยอยยาคู่อะกอยเนอนี่
วันศาสตร์เรียกวันศาสตร์
อ่ะเฮียเฮ้ย
ที่มาเจาะเลี้ยงได้เลี้ยงจึงตังน้องโอกาโอกอยก็
ไม่เอาวางโอนกรุบเมีย
คลิปสั้นๆครับ
มากินเลยลูกไอ้หนูนี่
แสนโดนตาครับผม
อืมมากินทุกคนเลยนี่ตายายตั้งออกนี่
เจ้าในในในก็ โอ้โหมันใส่ชุมเฮียตีนใส่กระดาวลุยเลย
อืม กินจากเออไอ
ใบกระเด้า
อืม
ลุยเตียนเลย
เออ
ตายายตั้งออกเนี่ยเนื้อโมโมภาษา
เป็นไรหรอกไปแค่นั้น ก็แสนปิดเดียว
แต่ถ้ามันห้ามันรัวบางคือเองตระเฮ้ย แต่จริงกรานบะเซน อืมนี่หมูเพอะมาซีเนอนี่กูนี่ตังตะกุยตะกอยนี่หนูเพอะมาซีตจานกระจอย
เออกูเจ้าเขาที คือครุกครุกเทียครุกเทียตั้งใหญ่แห យាយ គាត់
กิยิงย้อน
ចៅមាន គ្នា ហើយ
จะนอนนี่
ណែ ដល់ផាន មកឃើញ កន្លងមក ហូបមក ផ្សារ ទេ
ยิงก็ย้อนมาเพิ่มซีเนื้อก้นมาซีหนึ่งเจาะหนึ่งกี้นี่
គេថាមិន ហៅមិន រួ
เอากาก็มากินกับข้าวเนื้อลูกนี่
អើយ បតបោលខ្លះអើយពី អើយ មក
เออโอ้ยแม่เองหายปวดเมื่อย ไป
เจ้าอย่ากรอត្រូវបើត្រូវបាវិញ នេះសេ ងនេះ
ត្រូវเบอร์นุบ้านไตรไตรก็บ้านใส่จรู
សេង នេះត្រូវ បើវិញនេះ
เหอะมาซีเตอร์ใหญ่
នេះពុតបៃ
อืม
ក្លីមកតំណប់ មុស្តាង អាចក៏យូទៅ ប្រើ អុយទិញ បើទិញ បា
นี่ ตาโดนตาประเทศสเมงเนอ
នេះហូបហនមើល มันក្លីង តែបាន ត្រី ស៊ី
โบราณโบราณ យើង ពីដើម នេះ ខ្ញុំក៏មកសែននេះហើយមកដាក់ សែន នេះនោះ
នេះ វីដេញ អុយវាក៏នំកនៅវាក៏មក
โมទាំងអស់គ្នាហើយកូនចៅ ហូបសាឆ្អែតទៅនោះ
ក្លីងវ៉ាន់ ទីមួយវិញ នេះ
អឺ ត្រូវ រត់ត្រីវើយ ណា
นี่รอบสาม นี่รอบที่สามเลยบ่
ទេរอบที่สองที่สามเออที่
ที่สองบ่
ที่สามเฮ้ย
สามเออเพอซี ឆ្អែតទៅយីងនេះពូកន
สามเฮ้ย รอบสุดท้ายครับ
เพอซีเนอ កូនចៅក៏ទៅរៀនទៅសូត្រអុយម៉ែត្រូវ បឺ ត្រូវអុយ ខ្លាត្រូវ លុតត្រី អង្គឯងជាទីងក៏អុយត្រូវ រង្វាន់ទីหนึ่ง
เนี่ยก็ไว้อย่างนี้แหละครับ ตอนเย็นก็
អុយបានអុយកូនចៅស៊ីឆ្អែតយ៉ាណាស់មើលว่า อืม เองก็คือลิงเบอร์อ่ะไปไหนเฮ้ย ซีเอเตอร์ទាំងអស់គ្នា
ที่เจ็ดเอาเลย
ជាទៅចោលទៅ เอาយាយតាទាំងអស់គ្នាយคลินយខ្លួនយបានយបនតភេន ទាំងអស់ហើយ ទៅតពួយយបឿយនីវតាចានអាយីងអាគូស៊ី
ครบแล้วครับสามรอบ
น้องเอากาก็มากินกับข้าวเนื้อบาร์โบนะนี่
สวัสดีครับ
ก็บะลวดจ้
นี่ขูดมะพร้าวแบบโบราณเคยเห็นหรือเปล่า ก่อนก็ใช้ทุกวันนี้ก็ใช้เครื่องเอาครับ ผมยังไม่ขูดเลยนี่ ต้องเอามาขูดอีก ใช่ลูกเท่ากันบ่ โอ้ยลูกละยี่สิบบาท
มาไหนมา
ในขนาดนี้แหละมั้งผมว่าพอหรือเปล่าล่ะ กอมักโล
นี่เราไปโอ้ย
บ่
ฮะ เราก็ปงสกอร์นี่เนี่ยดิ ปงสกอร์คน
ห่อข้าวต้มครับวันนี้
พวกดำเป็นไหม Itu.
ต้องเทียบให้เลย เดี๋ยวลูกกินเรื่องเรื่องเราบ้านมา แบบ เยอะเกินเนี่ย เออของนี่ที่หมด
เสร็จแล้วครับเหลือ
เที่ยมเลย
น่าเขียม
มะพร้าวมันลูกน้อย
คลัน
ใช่เลยของเลย
คลันบินชิ้นเลย
ไม่ต้องใครเลย
อ๋อที่นี่ปลาคลันบินชิ้น
ไอ้คลันเล็ก แค่เองบ้อน
เต้ ตะจรอนปีได้ ที่
ใช่เลย
รถเนี้ยปลาบินชิ้นเลย
ฮะ ใช่ป่ะ ไป
แต่สัมผัสแล้วตีนรถดีเหรอ
อืม
แต่รถดีเลยสัมผัส
อืม
ใส่คลิปตึมรุยมาส่วนแยกกัน
พวกงานงานงานแล้ว
ฮะ
พวกเอาเหรอ
นี่เสร็จแล้วขูดมะพร้าว
มาเลยยิงเครื่องเจ้าอ่อนเนี่ย
อันนี้ห่อข้าวต้มนู่น
เอ้ยปันเธอตัว เดินเจ้าว่ะ
ไม่ทักไปแย่หรอ
นี่ข้าวต้มผักข้าวต้มผัก
ทางก็โทษที
อันนี้ข้าวต้มธรรมดา
อันไกลนาตีเจ้า
กำลังเตรียมของอยู่
นี่เจ้าคุยโนซายืนจนบ้านเตือนเจ้านะ
ใบมะพร้าวใบมะพร้าว
นี่นึกแต่มันออกที
แต่แล้วโยนี่ โยนี่นี่อันนี้ตัวเลี้ยงบ้านตรองก็ด่านเอาไปสรักตุ ไม่เอาไปนก
ไหนอยู่ไหน อันนี้เนาะ
อืม
นี่ป่ะ
มันทำไมเอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอหรอ จะต้องพ่อยเหรอ หืมอืมคือ
ไอ้คนจะได้โตเป็นต้นโอ้ยโต
บ่ อันนี้ข้าวต้มผัด
วิหอยโม อืม
ชาเขมรครับชาเขมร
ยังไงก็สนับจริบ
ผัก
มีราโมแต่ยังไงก็จริบ
อ๋อ อ๋อก็โนตัวเอง
កូនចៅគេនោះ
มีรามันชิมบุยได้หนุ่มมันโม
หมูหน้ากระใบกู
เออ
กี เสรพลือกี
เฮ้ย
เกิดชาวนาเต็มตัวเฮ้ย
โมโมไปเจ้าบะโมเต
เกิดชาวนาทำเต็มตัวเฮ้ย
อืม
กูกระใบกี จุลเหมือนจุลโจน <laughs> ชอบมันตีนเลยมั้ง
ครับเกิดเหมือน
จุลเหมือน
อืม
ปีเด็กโอนไกลขนาดปีเดิม
แล้วจุ่มนี่ก็จุ่มนี่
จุ่มปวนจ้า
จุ่มคนจ้า คนจ้าทำไมหน่อยน่ะ
เริ่มเกาะเด้ ปีเด็กโอนไกล ปวนจ้าหน่อยปีเดิม
เจ้าคนกระหม่อมชมละ
มสามมสาม
ណាប៊ីម បកប្អូនណាប៊ីមឆ្នាំ
ราตัว
ติงเบย
ปูนคือ
ฮะ
ปูติงเบย
ปูนคือ
บุญนะ
มาทิ้งที่ตลีอัน
คือลูก
ติงใบตู
ไม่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 
ที่
ติงใบตูนี่ ไอตัวบนหลังไว้
วันเธอเองมือเคยเจอไหน
บานเจริญบานละบูนรวยห้า
อ๋อลีนู่น
รอนะยายอ่ะ
rồi
นี่เสร็จ แล้ว
ôi sơi của mình lòng
นู่น
cơ đi ôi cầm thơm cho nó
ไงไหมใจเอ้ยไงไหม
เออ
เอ้าไทยหนังเจ้าเฮ้ย
เขาก็ต้มเองครับพี่น้อง
ไปนั่งเนี่ยปุ๊ กดเฟซมือคือมือพัง
ใส่กล้วยใส่กล้วย
อืม
สองอันพอต้องเยอะ
ដាក់សងអានហើយមេដាក់
ข้าวเยอะไหมยาย พอดีพอดี
Là giờ ơi nó còn dở cứ chỉ hành
นี่ข้าวต้มผัก
อืมข้าวต้มผัดเงิน
ถั่วไม่มี
រួចខ្លះខ្លះនេះតាំងល្អ។